สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบอย พีชเมกเกอร์เจอแขกไม่ได้รับเชิญ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงที่ชอบทำบุญกันเป็นอย่างมาก กับคู่ของบอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตรา ที่ความรักของทั้งคู่ไม่มีลดลงเลยจริงๆ แต่ล่าสุดหลังจากที่ไม่ได้กลับมาดูบ้าน 6 เดือน หนุ่มบอยก็ได้กลับบ้านสักที แต่ว่าการกลับบ้านครั้งนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะการกลับมาในครั้งนี้เจอของฝากดีๆกลับมา เรียกได้ว่าการกลับมาในครั้งนี้ก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านดีๆเข้ามาอาศัยอยู่แทนตนเอง ที่ไม่ได้อยู่มานานกว่า 6 เดือน หรือว่าเพื่อนบ้านตัวนี้จะมาเฝ้าบ้านแทนให้กันแน่นะ หากใครที่ติดตามทั้งคู่เราจะได้เห็นว่าออกมาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการแจกอาหารให้กันฟรีๆคือการขับรถยนต์นำข้าวของไปแจกกับประชาชน จากการกระทำดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นการทำรถพุ่มพวงสู่ชุมชนส่งน้ำใจทำให้คนในชุมชนนั้นปลาบปลื้มใจ และรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากมาในรูปแบบอาหารกว่า 141 ชุมชนกว่า 70,000 คน ที่ได้รับความช่วยเหลือจากรถพุ่มพวงของทั้งคู่แล้ว นอกจากนี้ยังเหมาร้านขายของชำนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนอีกด้วย พร้อมความอิ่มสร้างความสุขให้กับทุกคนขึ้นมาได้บ้าง และจากการกระทำทั้งหมดที่ผ่านมาทำให้ทั้งคู่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ คือรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคม จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สร้างความยินดีให้กับทั้งสองเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ